มีไฟอ่อนๆโมเมนต์นั่น ไม่ใช่อ่า มิชลินเด้อนี่ไม่ใช่ เจ๊ไฝเด้อนี่ อันนี้คุณน้ำเต้าเด้อ โมเมนต์เจ๊ไฝเด้อพี่น้องอันนี้คุณน้ำเต้า โมเมนต์ไข่น้ำข้าวเหนียว ชุบแป้งไข่แป้งจีโอ้เฮ็ดหมั่วๆไปพี่น้อง เมนูเสริมเพิ่มความอ้วน ง่ายๆข้าวเหนียวจี่ไข่ซุปแป้งทอด พี่น้องกินงอกๆแงะๆ เดี๋ยวจะได้หลีไฟลงนะ น่ากินบ่น่ากินบ่ ไม่ค่อยเป็นแฟร์แพ้ให้เท่าไหร่พี่น้อง เย้ จำเจียวเป๊ะๆ กินเถอะพี่น้อง ทอดไข่